ทำไมมันหนักแปลกๆอะจ๊ะ ป้าแน่ใจนะว่า2 โลอะ
2 โลจริงๆจ้า แหมแม่หนูก็ข้าวป้ามันคุณภาพดีก็ต้องมีน้ำหนักอย่างนี้แหละจ้า
อ๋อจ้ะป้าเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด90 บาทจ้ะ
พอดีจ้ะ
จ้ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ ขอให้โชคดีนะ และรอเซอร์ไพรส์จากฉันก็แล้วกันนะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอที่รัก ได้ข้าวสารมาไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ
อุ้ยดีเลยอะข้าวสารที่บ้านหมดพอดีเดี๋ยวผมมาทำกับข้าวให้แล้วคุณนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะ
โอเค
โอเค โอ้ย ร้อนมาก ทำกับข้าวดีกว่าบิวหิวแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย บิว บิวคุณมาดูนี่หน่อยดิมันมีหินอยู่ในถุงข้าวสารน่ะ เนี่ย
นี่เราโดนหลอกเหรอเนี่ย เยป้ากล้ามาหลอกฉันได้เหรอ เฮ้ย นี่มันกระดาษอะไรอ่ะ เดลคะแล้ว เลขพวกนี้มันคืออะไรอ่ะ
ผม ก็ไม่แน่ใจเลยครับแต่ว่ามันดูเหมือนแผนที่หรือไม่ก็บอกพิกัดอะไรสักอย่างอะครับ
ถ้างั้นฉันว่าเรากลับไปที่ร้านขายของชำนั่นอีกรอบเผื่อเราจะรู้อะไรบางอย่าง
ได้ครับ
ไปค่ะ เอ้า ร้านมันหายไปไหนอะฉันจำได้ว่าร้านอยู่ตรงเนี้ย
ผมว่าคุณจำผิดที่แล้วครับ
ไม่ฉันจำไม่ผิดที่นี่แหละ คุณคะคุณ
ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ขอโทษนะคะ ฉันอยากจะทราบว่าร้านที่มันอยู่ตรงนั้นนะคะมันหายไปไหนแล้วอะคะ
อืมเหมือนร้านน่าจะปิดไปหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่สามีเจ้าของร้านเขาเสียไปนะครับ
ถ้างั้นคุณพอจะทราบตัวเลขที่อยู่ในกระดาษนี้ไหมครับพอดีผมไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรอะครับ
อืมน่าจะเป็นพิกัดแผนที่นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปกวาดที่อื่นก่อนนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่คุณ จะเอาไงต่อเดียคุณจะลองไปไหมอะ
อืมไปดิ ฉันก็สงสัยเหมือนกันอะแต่ว่าขอกลับไปเอาข้าวที่บ้านก่อนนะเผื่อเจอป้าจะได้ยืนยันว่าเราอะซื้อข้าวจากร้านเขาจริงๆ มา
เฮ้ย เดี๋ยวนะบิล ใช่ที่นี่จริงๆเหรอครับเพราะว่ามันดูแปลกๆไปอะ
ที่นี่แหละค่ะก็แมปมันบอกมา
อ๋อ ทำไมมันพามาโผล่ที่นี่ได้นะ ผมว่า ลองไปหาตรงนู้นดีไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไรอะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่า ทำไมดินตรงนี้มันดูแปลกๆอะครับ
เออจริงด้วยค่ะ ลองขุดไหม
เราลองขุดกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย บิล คุณดูนี่ดิ
เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย
โว้
โอ้โห
เฮ้ย แรงจังคุณเดี๋ยวผมออกให้นะ
เฮ้ย
โว้เดี๋ยว
โห
นี่ ใครทองไว้ตรงนี้นี่คุณ
นั่นสิ ฉันว่าต้องมีคนกำลังเล่นตลกกับเราอยู่แน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ บ้านหลังนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ ฉันว่าเราต้องไปแล้วแหละ ไปบ้านหลังนี้กัน
ได้ครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีอะไร เริ่มตื่นเต้นแล้วสิ
เฮ้ย พิกัดบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ด้วย ไปะ มา ทางนู้นคุณ โห
โอ้โหบ้านสวยมากเลยบิว เรามีแบบนี้สักหลังคงจะดีเนาะ
เฮ้ย เข้าไปหาเจ้าของบ้านข้างในกันดีกว่า มีคนอยู่ไหมคะ
แม่หนูคนนั้นนี่ มาเข้ามานั่งข้างในดื่มน้ำดื่มท่าก่อน
ค่ะ
โอ้โห
นั่งกันที่โซฟาก่อนสิ เดี๋ยวป้าไปเอาชามาให้นะ
สวยเนาะ
ไม่น่าเชื่อว่าพวกเธอจะแก้ปริศนาของป้าได้
อย่าบอกนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของป้า ทั้งเรื่องกล่องปริศนา แล้วก็หินที่อยู่ในข้าว ป้าทำแบบนี้ทำไมอะคะ
เมื่อหลายปีก่อนน่ะสามีของป้าเขาเสียชีวิตไปป้าก็เลยเหงา เพราะตอนเขามีชีวิตอยู่ เขาเป็นนักผจญภัย ชอบเที่ยวรอบโลก เขามักชอบสะสมสมบัติและเล่นเกมปริศนา สมัยก่อนน่ะป้ากับเขา เล่นเกมและแก้ปริศนาด้วยกัน
อ๋อ เห็นนี้ป้าก็เลยคิดเกมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราสองคนแก้ไขปริศนาแล้วก็ลองเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ป้าเองก็แก่แล้ว หมอบอกว่าป้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ป้าก็เลยอยากจะเล่นเกมกับใครสักคนเพื่อแก้เหงานะจ๊ะ เพราะที่ผ่านมา ไม่มีใครเล่นเกมและแก้ปริศนาได้เลยสักคน
หนูขอบคุณป้ามากเลยนะจ๊ะ พวกเราสองคนอะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเกมนี้มากเลยจ้ะ
อืมถ้างั้นพวกเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับ
นี่ของป้าจ้ะ
มันเป็นของพวกเธอ ก็พวกเธอเจอมันแล้วนี่
จริงเหรอครับคุณป้า เฮ้ย ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ และจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยเล่นเกมด้วยกันก็พอแล้ว
พวกฉันเนี่ยจะจำไม่มีวันลืมเลยจ้ะ เฮ้ย คุณ ตอนเนี้ยเราก็รวยแล้วอะคุณอยากทำอะไรไหม
อืมหลังจากที่ผมได้ฟัง ป้าแกเล่ามาแล้วอะ ผมว่าผมอยากลองไปผจญภัยแล้วก็ เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศรอบโลกเลยเป็นไง
อุ๊ย เอาสิ ฉันก็อยากลองผจญภัยเหมือนกัน เอ้ย แต่เดี๋ยวก่อน ฉันว่าเรามาอยู่เป็นเพื่อนคุณป้าบ้างดีไหม ตอบแทนที่แกเนี่ยให้ทองเรา
โหได้สิผมก็นึกว่าเรื่องอะไรดีด้วยซ้ำไปคุณถ้าเราไปอยู่ด้วยเนี่ยนะป้าก็จะได้มีเพื่อนไงจะได้ไม่เหงา
อืม